ใครใส่รีเทนเนอร์ต้องฟังคลิปนี้ ใครเป็นบ้างคะ ตื่นเช้ามาชอบมีปัญหาเรื่องกลิ่นปาก เพราะว่าเกิดจากการหมักหมมทั้งคืน แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ แค่มีตัวช่วยดีๆ อย่างตัวนี้ นี้เลยค่ะ Sky Fresh Cleansing Mousse มูสแปรงฟันและทำความสะอาดอุปกรณ์ในช่องปาก บอกเลยว่าใครจัดฟันหรือว่ามีรีเทนเนอร์นะคะ ต้องมีตัวนี้ติดห้องน้ำไว้เลย นอกจากช่วยระงับกลิ่นปากได้แล้วนะคะ ตัวนี้ยังช่วยในการแอนตี้แบคทีเรีย เห็นฟองแบบนี้นะคะ ฟองเนี่ยนุ่มละเอียด ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล และก็ยังช่วยในการลดการเกิดคราบพลัค และนอกจากช่วยทำความสะอาดอุปกรณ์ในช่องปากได้แล้ว ยังสามารถใช้แปรงฟันได้ด้วยนะคะ และความปังก็คือ Cleansing Mousse ตัวนี้ถูกคิดค้นโดยทันตแพทย์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปลอดภัยไว้ใจได้หายห่วง แค่มี Sky Fresh Cleansing Mousse ตัวนี้ดูแลครบจบได้ในขวดเดียวแล้วล่ะค่ะ รู้ยังมูสแปรงฟันของ Sky Fresh เขามีให้เลือก 2 แบบ แบบที่ 1 แบบขวด 50 ml ขวดเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับการพกพา และแบบที่ 2 แบบขวดปั๊ม ขวดใหญ่แบบจุใจแบบนี้นะคะ ขนาด 100 ml ใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ในช่องปาก รีเทนเนอร์ จัดฟันใส ฟันปลอม หรือว่าใช้แปรงฟันก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะมีติดบ้านหรือว่าติดกระเป๋า ก็สามารถมั่นใจเรื่องกลิ่นปากได้แล้วค่ะ หมดปัญหาค่ะกับการใส่รีเทนเนอร์ออกไปข้างนอก และยิ่งเราเป็นสาวนักทำคอนเทนต์ซะด้วย จะทานอะไรแต่ละทีเนี่ยก็ต้องคอยกังวลค่ะว่าจะมีเศษอาหารติดในรีเทนเนอร์ไหม แต่สำหรับพิมพ์แล้วนะคะ ไม่เคยกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะออกไปไหนแต่ละทีนะคะ พิมพ์พกตัวนี้ไปด้วยตลอด ตัวนี้เขาเป็นมูสแปรงฟันนะคะของแบรนด์ Sky Fresh มาในรูปแบบขวดนะคะ พกพาง่าย เป็นมูสที่ใช้สำหรับทำความสะอาดอุปกรณ์ในช่องปาก แอบกระซิบนิดนึงค่ะว่าทางแบรนด์เขามีแปรงขายด้วยนะคะ แต่ว่าใครไม่สะดวกพกแปรงก็สามารถใช้มูสแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้เลย เป็นการทำความสะอาดรีเทนเนอร์ที่ง่ายมาก แค่มีมูสตัวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องมาคอยกังวลแล้ว ว่าจะมีเศษอาหารติดภายในรีเทนเนอร์ไหม ขวดเล็กกระทัดรัดพกพาก็ง่าย และยังสามารถใช้แปรงฟันได้อีกนะคะ ใครจัดฟันใสหรือว่าแปรงฟันปลอมตัวนี้ก็เลิศค่ะ